สวัสดีครับผมมาสาวสารสวัสดีพี่มันนะมือข้างเดียวก็ได้
อ่ะสวัสดีค่ะ
<laughs> วันนี้โผล่ขึ้นมาก็มาเจอสาวสารทำกับข้าวเลยครับวันนี้นะสาวสารจะอบเห็ดกับสาวสารอ่ะ
อบเห็ดจ้ะ
ป๊า ดพี่น้อง ไปซื้อมาสดๆร้อนๆนะสาวสารเนาะนี่ครับหม้อแกงมันก็เริ่มเทิมนี่นะไม่สาวสารกดไม่มีพร้อมนะสาวสารนี่สองพัน
สองพันวอน
เป็นเงินไทยประมาณห้าสิบบาทครับ
ห้าสิบบาทจ้ะ
เห็ดเหรอ
เห็ดนางฟ้านางลมเขานี่แหละ
เห็ดนางฟ้านางลม
แต่มันอาจจะเป็นดอกบ่สวย
โอ้ก็พอประมาณนี้เดี๋ยวสาวอีสานเนาะเห็ดนี่นะนี่ครับเห็ดนางฟ้านางลมมาเอาเป็นเล็กออกเห็ดออกตุ้มๆแบบนี้นะครับนี่เห็ดเล็กๆแบบนี้อยู่พี่น้องเอ้ย
อืม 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 อืม
ขาย ถุงนี่กี่กิโลสาวอีสาน สองกิโลเลย
บ่แม่นดอกบักหลาย
เยอะเลยนะเนาะ
เป็นห้าโลพุ่นจิ
เนี่ยครับในหม้อนี่นะดูนะ
เนี่ยเท่านี้เลย
ซื้อมาแค่สองพันจริงๆมาถึงสองพันครับหนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบวอนเนาะ
หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบวอนประมาณสี่สิบห้าบาทจ้ะ
อืมสี่สิบห้าบาทครับพี่น้องเลย แล้วก็อย่างนี้นี่มาดูสายสารทางกับเขานี่ อย่างนี้ นึ่งปลาทู
หนึ่งประตู
รับอย่างสายสารวันนี้ทำสารสายสาร
ตำถั่ว
พี่บอกพี่เลยทำอะไรกิน
ตำถั่ว
ตำถั่ว แล้วก็ นึ่งปลาทู
อบเห็ด
แล้วก็อบเห็ดปลา
ล้างเห็ดไม่ต้องเอาน้ำใส่จ้ะ
อืม
ใส่แต่เกลือกับชูรสกับเห็ดในหม้อก็พอ
แค่นั้นละ
เท่านี้ก็พอเลย
ใบตะคงตะไคร้มันต้องใส่นะสารเนาะเห็ดนี่มันเป็น
ถ้ามีถ้ามีใบแมงลักนะจ๊ะก็ใส่ให้มันหอม
โอ
อื้มถ้ามีอ่ะ ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไร
ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไร
มีเฉพาะเห็ด
ป๊า
เกลือชูรส
ด
ถ้าใครไม่กินชูรสก็ไม่ต้องใส่
ถือว่า ถือว่าคุ้มค่าเลยไปเจอเห็ดวันนี้นะเนาะ
คุ้มค่ามาก อืม
ไปไปกินข้าวแล้วสารเนาะฮะ
พี่อาจจะแปลกใจว่าทำไมอบเยอะขนาดนี้เพราะว่าเห็ดเนี่ย ถ้าเราไม่มีเมนูต่อไปที่จะทำกินมันเก็บได้ไม่นานเราก็อบไว้เลยแต่เราก็ใส่ตู้เย็นใส่ช่องฟรีซไว้
อืมมันจะเน่า มันจะเน่า
อืม
เอาใส่ของอบแบบนี้ดีกว่าเนาะสาวๆเนาะไปเรากินข้าวเลยเนาะ
อืม อืม
ตำถั่ว มาแล้วครับพี่น้องเอ้ย สาวๆหิวข้าวป่ะ
หิวข้าว
เสร็จแล้วครับนะ
มาจากทุกคน
อืม นึ่งเหรออบเห็ด
อบเห็ด
ปาดปาดทูครับพี่น้องเอ้ย คนละตัว
อืมคนละโตอีมอดมืออื่น
อิ่มฮอด อิ่มจน อิ่มอิ่มจนถึงพรุ่งนี้อยู่แล้วครับนี่นะคนละตัวนะ แล้วก็ตำถั่วฝีมือสาวอีสานนะปาดมาเด้อมาเด้อพี่น้องกินกับ
มาจากทุกคนข้าวเหนียวนึ่ง
ข้าวเหนียวนึ่งกับผักครับครอบครัวนี่ต้องมีผัก
อืม
ข้าวเหนียวใส่กระติบเขาเอาจานลุยเราชิมมาเนาะ
เอาแต่อาจารย์เฮ็ดเองมันก็ต้องแซ่บอยู่แล้วล่ะ
<laughs>
เจ้าของตำบ้าบ่แซ่บก็จบข้าวเลยล่ะ
อือปลาทูซะใจครับ ปลาทูนี่ สวัสดีพี่เป็นทางการก่อน ยังไม่ได้สวัสดีเลยเนาะ ซื้อจาก เนี่ยวะแม่บ้านเกาหลีครับนี่นะนอกไปขายพิเศษ เต็มโปรโมทมาครับเพราะว่าเนี่ยวะ ผมไม่ได้ลดให้บ่าวเหนือเนาะ เออ อืม
มาใจทุกคน
อืม อร่อย ตั้งกล้องก่อนเฮ้ยพี่น้องเอ้ย ผมรัดดาวจาน
ร้อนร้อนจากเกาหลี
เนาะ
หน้าสาวอีสานนี่ขนาดเปิดแอร์เหงื่อเต็มหน้าเลย
อืม อืม
แซ่บบ่
ปลาทูก็อร่อยจาน เอ๊ะ
ปลาทูเหมือนบ้านเราเลยปลาทูมีเกล็ดแข็งเนี่ยจังหน่อยนะ
อืม อันนี้มันไม่ใช่ปลาซาบะเนี่ยเนาะ
มันแม่น
เป็นปลาทูปลาทูบ้านเฮาแถวสาม
อืมปลาทูบ้านเราก็มีปลาทูที่มีเกล็ดแข็งอยู่กลางๆนี่จังหน่อยนึงนะเอิ้นปลาทูอย่างดอก
นี่เขาอวดเขาเป็นน้องเอ้ยบางหนูไปซื้อเฮ็ดได้ ถ้าถือบ้านเฮาคนหนึ่งว่าได้ดีมากๆเลยเนาะ
อืม
อืม ยังอยู่ในกาอีก
อืมมันจะกล้าเขียว
อันนี้เอาสิ่งหนึ่งส่วนสามมาถึง
อืม
อืม คุ้มค่า ถ้าถือว่าเนื้อเกาหลีคุ้มค่าเลย เป็นเงินไทยสี่สิบห้าบาทถือว่าคุ้มค่ามากๆเลย อืม อร่อย
ตำถั่วกับปลาทูเป็นเมนูที่เข้ากันมาก มาหู้ด้วยเหตุผลอย่างเนาะ
อืม
แต่สาวอีสานถ้าตำถั่วสาวอีสานชอบปิ้งปลาทู
แม่นอยู่ ปิ้งเนื้อหมู
แต่ด้วยสถานการณ์สภาพแวดล้อมจ้ะ หนึ่ง
อืมเนื้อปลาทูนึ่ง
อืม
อืม เอ๋คำโตๆเลยสาวจัน
แซ่บบ่
อืม น้ำปลาได้ป่ะ
ว่าไหมน่าจัง เอาสารใส่เกลือนิดเดียวจะกลัวมันเค็ม
เดี๋ยวก็นี่
แมงลัก
แมงลักมีอยู่ครับ ตอนนี้อบ ตอนนี้กินไปได้ไทยสถานเนาะ
อ๋อ
อืมอร่อย
มันปลาทูแล้วสิ
อืมกินเลยไม่มีไม่มีผอมสองคนนี้นะ อืม
มีแต่สิอ้วนไปหน้าจ้ะ
ถ้าไข่ชอบไปเป้าเหนือนะ บ่เหนือจะกินปลาทูต้องมีที่ปลาทูครับ
จำขีปลาทู
อืม
อืม
เอาเนื้อไปจ้ำ มันออกขมๆหน่อยนึง
อืมผมแม่นอยู่
อร่อย อืม ตำน้ำพริกด้วยเนาะ แจ่ว แจ่วบอง น้ำพริกข่าอะไรนี่นะ หวานหวาน เกาหลีอาจจะประกล้าซื้อเพราะว่า เขามัดถุงยังแน่นเลย
มันเป็นถุงสีน้ำเงินน่ะ
ถุงสีน้ำเงินครับ ถุงบดูข้างนอกบ่เห็นเลยว่าข้างในจะเน่าหรือว่ายัง
อืมบ่ฮู้ว่ามันจะเน่าหรือบ่เน่า บ่าวเหนือสาวอีสานซื้อมาแบบเสี่ยงดวงแต่ถ้าเน่าก็คือทิ้ง
อืม
พอดีข้างในดีอยู่
ไม่มีเน่าเลยเนาะ
<laughs> มันเป็นถุงที่ไม่ไม่ใช่ถุงใสจ้ะ
โอเค กินตำถั่วไอ้เม็ดก็อร่อย กินตำถั่วคำหนึ่งไอ้ปลาทูก็อร่อย แจ็คจะไปกินนั่นไหน
เจ้าบ่าวเหนือสาวอีสาน มาทำงานอยู่ร้านเนื้อย่างเลยจ้ะ แทบจะไม่ได้คิดถึงเนื้อย่างเลยนะ
เนาะ มันอยู่
<laughs> ใจอยากกินแต่แบบพวกส้มตำแจ่วป่าปลาเมนูป่าล้วนๆไปเลยจ้ะ
เพราะว่ากินเนื้อย่างอยู่ร้านกินบ่อยมากๆเลยครับ
อืม อืม
ถ้าเป็น เหนือ ไข่บี้นะนะไข่บี้ก็ภาษาเกาหลีก็คือเนื้อมักนะครับ
อืม เนื้อมักกระดูกมักอะ
อืม
ไอวี่อย่างนมน่ะโอ้ย
อืม จนเบื่อ
ทุกวันนี้ เป็นไปได้อยากกินแต่เมนูป่าเลย
ไม่รู้
เกาหลีกับแปลก ป่าแพงกว่าไก่ <laughs> แพงกว่าหมู
ทั้งทั้งที่
อืม
เกาหลีประเทศเกาหลีทะเลเยอะกว่าประเทศไทยอีกเนาะ
อืม ป่าแพงกว่าหมูกว่าไก่จ้ะ
ประเทศไทยเขาเนี่ยกว่า บ้านเราเหนือจะไปเห็นน้ำทะเลก็ต้องวิ่งรถไปเป็น
อืมไก่
สิบสองสิบสามชั่วโมง
มันก็สมควรที่อาหารทะเลจะแพง
อืม
แต่เกาหลีทะเลมีทั่วทุกภาคจ้ะ
แต่พี่ไปอยู่แถวเหรอ
อืม
ที่เป็นเพื่อนในเฟซบ่าวเหนือซึ่ง มีแต่หอยมุกนั่นน่ะ ก็หอยก็ หอยก็สาว
ไม่ละหอยนางรม
หอยนางรมเออไม่พูดผิดขอโทษ จะมีแต่หอยนางรมนะครับนิวซีแลนด์ว่าอย่างก็สาว
อันนี้ไผ่
ที่ไปเก็บกินหอยนางรมกันนะ
พี่เดียวอ่ะ
อืม
พี่เดียวกับพี่เดฟอยู่อังกฤษ
อืมกิน
อืม
โอ้โห คนอยู่ทางนี้อี
พี่เดียวกับพี่เดฟกินทุกวันเลยหอยนางรม
เนาะ คนอยู่ทางนี้อิจฉาทางอังกฤษที่ได้กินหอยนางรม
อืม อืม
คนยังอยู่ทางพวกเขาเขาไม่มา ไปกินเนื้อย่างอืม
อืม อยากกินหอยแครงหอยแครงกับบะหมี่กินทางพุ่นพี่เพิ่นว่า
อืม โอ้นะ
อืม แต่หอยนางรมนี่สามารถไปเก็บเองได้เลยไม่ได้ซื้อ
อืม
เหมือนคนอยู่ประเทศไทยเขาจะ เห็นบ้านเนี่ยสาวอีสานอยู่เกาหลีพี่เพิ่นชอบกินกิมจิเนาะเพิ่นก็ซื้อกิมจิเป็นกิโลกิโลตั้งสองร้อยสามร้อยพี่เพิ่นบอก
อืม อืม
โอ้พี่ สาวอีสานอยู่เกาหลีก็คิดถึงอาหารไทยพี่อยู่ประเทศไทยก็คิดถึงอาหารเกาหลีเนาะ
<laughs>
ทุกวันนี้สาวอีสานเห็นกิมจินะโอ้
มันกลายเป็นเบื่อนี่ขนาดเนาะ
อืม
โอ้ย
เพราะว่ากับข้าวเกาหลีทุกคาบต้องมีกิมจิไปถ้วยหนึ่ง
แล้ว ขอบอกวิธีการกินอาหารตอนเช้าของเกาหลี เนาะอันนี้อาจจะบอกหลายคลิปอาจารย์เนาะในพลังของพี่อาจจะ เนาะที่ตามที่บางเหนืออาจจะอาจจะข้ามไปหรือตกหล่น อาหารเช้าที่บางเหนือกินร้านอาหารนะครับ จะมีพริกดองแตงดองกิมจิ แล้วจะมีไข่เหมือนไข่ตุ๋นเนี่ยเนาะ เหมือนไข่เหมือนพ่องหัว เหมือน
ไข่แพงไข่ฮอ
ไข่ห่อพักห่ออย่างนะครับแค่นั้นละนั่นก็ดูเป็นไข่ดาวคนละลูก
อืม อืม
วันนี้บ่าวเหนือคิดที่โอ้ ก็เป็นการรักษาสุขภาพ
คือตอนเช้าเกาหลีจะเหมือนกันกับจีนเลยคือคือจีนไต้หวันเนี่ยจะไม่กินเนื้อ
อาหารเบาๆเนาะ อืม อาหารเบาๆ
จะมีน้ำซุปถ้วยหนึ่งไข่ดาวลูกหนึ่ง แล้วก็นอกนั้นคือเมนูผักทั้งหมดเลยอืม
อืม แต่นี่ บ่าวเหนือก็ อาจจะเป็นครอบครัวบ่าวเหนือไม่รู้บ่าวเหนือก็บอกคนเกาหลีเนาะ ว้า ครอบครัว ฉันนี่ กินเนื้อตั้งแต่ตอนเช้าไปถึงตอนเย็นเลย
บะหมี่ว่ะ
อืม
ตอนเช้าห้ามกินเนื้อบะหมี่จากครอบครัวที่ไทย เพราะว่าตอนเช้าส่วนมากความสะดวกสบายทุกวันนี้บ่าวเหนือสายอีสานเคยไปทำงานโรงงานมาเนาะอันดับแรกเลยคือข้าวเหนียวหมูปิ้ง
อืมแม่นอยู่
คือกินเนื่องแต่ออกก้ามาหรือจะเข้างานเลยจ้ะ
แม่นอยู่
ประเทศไทยเฮาแม่นบอก แต่เกาหลีนี่อืมแต่เกาหลีนี่อาหารเช้านี่คือบ่แตกบ่บ่แตะต้องเนื้อเลยจ้ะ
ไก่ปิ้งแบบนี้แม่นบ่ละ เบาๆ แม่นอยู่
ประเทศไทยเฮาคือเฮาเน้นว่าต้องอยู่ท้องเพราะว่าเฮาทำงานเหนื่อยอืมตอนเช้ามาเฮาต้องเอาอยู่ท้องเลย
อืม ก็จะมีแบบนี้ครับ ทุกๆวันเลย มีแตงดอง กิมจิ เหรอ ผัด
ตรงว่า
ถั่วงอก เอาพี่อยู่เกาหลีอาจจะรู้นะเนาะ
พี่ที่เพิ่นมีสามีเกาหลีเพิ่นจะฮู้เลย
อืม พริกดอง
อืม ต้องมี
มีจำพวกของดองครับ ยิ่งช่วงหน้าหน้าร้อนแบบนี้ ก๋วยเตี๋ยวเย็นครับพี่น้อง ต้องพูดถึงเลยลาบมือเนื้อขายดีนะเลย ก๋วยเตี๋ยวเย็นก็คือเส้นใส่น้ำแข็งเนี่ยสาวๆเนาะ
ใส่น้ำซุปน้ำแข็ง
อืมอืมขายดีมากเลย โอ้สาวสาร
อื
ชื่อโอ้โหสาวสารด้วย
ม
<laughs> คืออะไร
คันหมดอยู่
เบ้าเหนือจี๊ดใจเลยครับชื่อปลาทูแบบนี้นะ
อืม อันนี้ห้าพันวอนจ้ะ
แต่เบ้าเหนือ
ร้อยสามสิบ
ไปอย่าง ไปเห็นในตลาดเกาหลีก็จะมีแต่ปลาซาบะ
อืม ไม่มีปลาทูแบบนี้
อืม มันมีปลาทูแบบนี้ อาจจะเป็นประเทศ
อันนี้ซื้อที่แม่บ้านเกาหลีจ้ะ
อืมเราซัน
อืม
อาจจะเป็นประเทศคนปลาทูแบบนี้เกาหลีอาจจะมากินบ่
เพิ่นอาจจะไปเฮ็ดแต่ปลากระป๋อง
อืม
เฮ็ดปลากระป๋องเฮ็ดปลาทูน่าเฮ็ดอย่างไร
แต่ถ้าให้เบอร์เหนือเลือกเอานะครับ
อันนี้อร่อยกว่า
อร่อยกว่าปลา
ซาบะ
ซาบะอีกเบอร์เหนือคิดนะ
อันนี้เขาเป็นเขาเป็นคนไทยเนาะเขาเคยกิน
แต่ถ้าคุณ อืม แต่คนอยู่ในไทยก็ว่าปลาซาบะ อร่อย
อืม
เพราะอย่างมันแพงและหายากเนาะ
อืม บ้านเราปลาซาบะถูกกว่าปลาทูก่อนอืม
จริง อืม เบอร์เหนือถ้าเลือกเอาปลาซาบะ กับปลาทูนะครับมาวางกันมันก็เลยกินนี่ดีกว่า
มันเป็นความเคยชินของเขาเป็นคนไทยเขาชอบปลาทู
อร่อยมากกว่า
แต่ถ้าพูดถึงว่าถ้าปลาทูแพงกว่าถ้ากลับไปอยู่ไทยปลาทูแพงกว่าก็คงต้องกินปลาซาบะจ้ะ แม่นบ่
แม่ดู
เราต้องได้กินที่มันถูกกว่า ตำถั่วกินตอนไหนก็อร่อยตอนนั้น
อืมอืมอยู่
เมนูหลักของสาวอีสานตอนเป็นสาวโรงงานเลยจ้ะ ตำซั่วถั่ว บ่กินข้าว
กินเลย
อืม บ่กินข้าวเลย เราถ่ายทำงานโรงงานเมื่อก่อนส่วนมากจะเข้ากะดึกเนาะ ออกกะมาตอนเช้าคือซั่วถั่วหนึ่งครก
อืม
พอเลย
แล้วก็นอน
นอน
เป็นสาวคืออ้วนมาก
ประมาณนั้นแหละ ตอนเป็นสาวยังขายไปทันได้ออกจ้ะก็อ้วนพอ
แล้วนี่นี่ นั่งอะไรกับอยู่
เดี๋ยวนี้อีก สิบเจ็ดโล ครบร้อยกิโล <laughs>
กลับไปบ้านเขาสาวสารไปลง
ฮะ
แข่งประกวดทีวีจ้างกันเนาะ
เขาเป็นคนในพื้นที่เขาเขาประกวดอยู่ติ
อืม ก็ว่าเขาแข่งกันไหน
ราชบุรี
อืม
ธิดาธิดาองค์หรือราชบุรีกัน
โอ้โห
อืมที่ดังๆนะ
ขอโทษนะครับนี่แมนวันล่อเลี้ยนก็มีจริงอยู่นะ
ไม่ได้ล่อเลียนจ้ะ
มันก็มีจริงอยู่เลย
คนอ้วนๆก็สวย
อืม
หน้าตาดีสวยคนที่ชอบรัก
อืม
ด้วยความจริงใจนี่บ่เกี่ยวกับน้ำหนักเกี่ยวกับความอ้วนจ้ะดูสาวอีสานนี่ก็ยังอ้วนแบบสวยๆเนาะ สวยป่ะ
อืม
อืม ไม่เห็นต้องซีเรียสเลยจ้ะเขาจะอ้วนจะผอมอยู่ที่เขาเองจ้ะ
ขอให้เป็นคนดี
อืมขอให้เป็นคนดี แต่พูดถึงว่าถ้าเขาผอมได้มันก็ดีเพราะสุขภาพเขาเองแม่นบ่ล่ะถ้าความอ้วนมาอันดับแรกเลยคือจะทำให้เขาปวดขาเป็นความดันเป็นอย่างเหมือนสาวอีสานเนี่ยจ้ะ
อืมแม่นอยู่ โรคภัยไข้เจ็บ
อืมโรคภัยไข้เจ็บก็จะตามมาเหมือนเมื่อก่อนสาวอีสานยังบ่อ้วนความดันก็บ่มีแม่นบ่ล่ะ
อืม
เดี๋ยวนี้มันก็มีมาแล้วแต่ถ้าเขาอ้วนแล้วเขาจะมาเครียดว่าจะกินอย่างดีถึงจะผอมต้องลดความอ้วนแล้วใช้เสื้อผ้าบ่สวยอัน
นั่นยิ่งแย่ จะมากิน
อันนี้สาวอีสานบ่เคยคิดเลยจ้ะ
จะมากินยาโรคความอ้วนยิ่งแย่ครับ
อืม สาวอีสานไม่ได้ซีเรียสเลยจ้ะกับเรื่องความอ้วนนี่ เพราะว่าสาวอีสานอ้วนเพราะหยัง เพราะว่าบ้านเนี่ยบังคับให้สาวอีสานกิน สาวอีสานจะลดหุ่นบ่กินข้าวแลงกับบ่ได้จ้ะ ก็เลยต้องอ้วนกันต่อไป
ก็ของมากเลยของสารนี่
อืม
นั่นหมดละ
อืม
ถ้าซื้อของอะไรมาสามได้กิน มันก็บอกมันก็นี่แหละ ก็ไม่รู้ว่าของมันจะอร่อย นั่นหมดละ พวกปากกูมีแสง
แซ่บก็กินหลายๆ
โอ้วันนี้นอนได้เหมือนรู้สึกอะ
จำย่อย เข้าบ้านหน่อยสาวอีสานหยุดงานวันไหนนะ พนักงานที่ร้านทุกคนเลยจะถามว่า ไปกินยังมาหน้ายังมาบวม
เพราะว่าเขาจะนอนเยอะ ไปกินเยอะ
กินแล้วก็นอนกินแล้วก็นอนเนาะ
อืม มันก็ออกอาการบวมหน่อยนึงเนาะ
ยี่สิบสี่ชั่วโมงเนาะแม่นบ่ล่ะ
อืม อันนี้นะครับคือความสุขของการค้นหา หาเงินหาทอง
ทำงาน
อืมใช้แรง
ทำงานหาเงินมาเขาก็ต้องเอาเงินตรงนั้นมา
มาซ่อมแซมที่ซึกหรอ
อืม
แล้วก็ บางคนชอบไปเที่ยวเป็นอย่างแต่บ้านเนื้อก็
เก็บก็คือเก็บจ้ะ
ไปทานก็อืม ไปเที่ยวไปอย่างนู่นนะครับออกไปข้างนอกก็อยากไปอยู่
แต่ไม่ใช่ได้มาร้อยหนึ่งเก็บเก้าสิบนี่คือแบบ
อืมนั่นอยู่
เขาไม่ได้หาความสุขให้ตัวเขาเองเลยจ้ะ
อืมนั่นอยู่
เราอยากกินอย่างเราก็ซื้อกินบ้าง ได้ร้อยเก็บสามสิบเป็นอย่างดีจ้ะ
แม่นอยู่แม่นอยู่ อาจารย์นี่
อย่าไปคิดว่ามีร้อยก็ต้องเก็บร้อยเลยมีอย่างก็กินไปก่อน บางข้างหน้ากลับไปบ้านไปอยู่บ้านคอยใช้เต็มที่หาความสุขใส่ร่างกาย เขาอย่าไปคิดถึงป่านนั่นจ้ะ ช่วงนี้เขาหาเงินได้อยู่เขาก็เก็บน้อยนึงกินน้อยนึงเพราะว่า
อืมอืมแม่นอยู่
เขาบ่ฮู้ดอกจ้ะคนเขารู้วันเกิดแต่ไม่รู้วันตาย
อืม
เก็บก็คือเก็บจ้ะ
แต่ คนรู้จักในเกาหลีบ่าวเหนือก็ เสียชีวิตหลายคนนะเนาะ
อืม
ชีวิตโดยที่ไม่ได้ตั้งตัวชีวิตด้วยการงาน
อืม
เสียชีวิตโดยการ รับแล้วก็ไปเลย
อืมส่วนมากก็จะเกิดจากความเครียดจ้ะ
อืมแม่นอยู่
อีกอย่างหนึ่งส่วนมากคนไทยที่ตายในเกาหลีจะเป็นเส้นเลือดในสมองแตกหรืออาจจะเป็นความดันเหมือนสาวอีสานเนี่ยจ้ะเราก็บ่ได้ไปหาหมอนะแม่
อืมแม่นอยู่
อืม
มาไกลบ้านไกลเมือง
เพราะว่าบางคนก็บ่กล้าไปตรวจจ้ะ
บางครั้งก็ทำงานเหนื่อย แล้วก็ อาจจะบูบไปเลยก็รับไปเลยนี่ครับความเหนื่อย
อืมบ่ได้พักผ่อนจ้ะ แต่สาวอีสานเป็นความดันสาวอีสานก็บ่ได้ปวดหัวบ่ได้หยังเลยจ้ะ
อืม
ปกติ อ้วนขึ้นทุกวัน
บางคนก็ กินเหล้าเยอะ พักผ่อนไม่เพียงพอจากนั้นเนาะ
อืม ก็จริง
ไป ติดตามคลิปหน้าครับยังไม่อิ่ม เสียเวลานานนะครับมึงบอกทุกครั้งเลย เรามานั่งกินข้าวคุยกับพี่ก็ไปเหมือน เรานั่ง
เหมือนกินข้าวด้วยกัน
กินข้าวด้วยกัน คลิปเป็นงานก็เป็นคลิปเหมือนพี่เหมือนน้อง
อืม
เนาะ
อืม
ถ้า วิวหิวเข้าถ้าเข้ามากินมันก็เหมือนว่าหนังคุยไปพ่อเนาะ
อืม
แต่มันก็มีอยู่ที่ว่าเบาเหนือพูดออกไปได้พี่เขาพูดออกได้คอมเมนต์มาเนาะ
อืม
แล้วก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ขอคนละหนึ่งไลค์เป็นกำลังใจเนาะ
อืม
ครับติดตามคลิปหน้านะครับช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม
กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้บ่าวเหนือสาวอีสานด้วยนะอย่าลืมกดกระดิ่งเนาะจะได้เจอกันใหม่ในคลิปถัดคลิปถัดไปจ้ะ
ครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ